แล้วนี่ก็คือตัวที่ผมไม่อยากจะรีวิวที่สุด <laughs> แต่ว่ามันก็ไม่ได้หรือเปล่าครับ เพราะว่า skin ที่มากับเขาเนี่ยก็คือ MK9 ระดับ Legendary ที่มีการอัปเกรดเอฟเฟกต์หลังสังหารด้วยครับ โอ้โหเท่ปะล่ะเท่เกินไปแล้วแล้วแบบ คือมืออย่างใหญ่เลยถือปืนนี่มันต้องแบบเข้ากันอย่างนี้ใช่ปะล่ะทุกคนอย่างเฟี้ยว โอ้โห แล้วคือใส่หมัดตัวละครตัวนี้อย่างใหญ่เลยทุกคนดูดิ เฮ้ยมีเสียงด้วย แล้วผมจะบอกว่าใน skin นี้นะครับมีการอัปเกรดหลังสังหารด้วย แต่ว่าในตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูดีกว่านะครับ ไป โอ้ย เสียงเอาเรื่องจัดครับ สุดยอด เดี๋ยวเราลองมาดูเอฟเฟกต์สังหารกันสักหน่อยแล้วกันนะครับผมทุกคนครับ เฮ้ย อะไรตกลงมาวะเนี่ย เฮ้ย อะไรตกลงมาวะเนี่ย แต่ว่าในตอนนี้ เอฟเฟกต์ skin ก็อัพมาจนถึงเลเวลสองหรือว่าสอง kill แล้วนะครับ ก็มีไฟเพิ่มขึ้นนะครับผมสำหรับเจ้าตัวปืน MK9 ระดับ Legendary นะครับ นี่ครับ เท่จัดเลยว่า เฮ้ย แต่ผมแบบอยากเห็นเอฟเฟกต์อีกว่ะ ขอซูมปึ๊บ เนี่ยอะไรมันตกวะเนี่ย เดี๋ยวลองไกลๆอีกนิดนึงแล้วก็ slow motion ดูแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ก็สี่ kill ไปแล้วนะครับผม เอฟเฟกต์สังหารจะเพิ่มสูงสุดแค่หก kill นะครับ แต่ว่าในตอนนี้คือสี่ kill ครับ โอ้โห สี่ kill ก็แบบแสงออกขนาดนี้เลยเหรอวะพี่ ตอนถือนี่คือแบบเท่มากเลยนะครับผม เพราะว่าไฟมันออกจากระหว่างรูข้างปืนนะครับ พูดแล้วมันดูแปลกๆนะ แต่ว่ามันเท่จริงครับ ปาดอีกสอง kill โอ้โห มาแล้วครับผม สำหรับเอฟเฟกต์สุดท้ายหก kill โอ้โห ตึงเกินว่ะ ตึงเกิน แบบนี้มันจะไหวหรือเปล่าล่ะ โอ้โห สุดมากว่ะทุกคน งามแท้ แต่ว่าสิ่งที่ผมกลัวมากที่สุดน่าจะไม่ใช่เรื่องของปืนแหละวะ มันคือตัวละครนี่แหละทุกคน คือตัวมันใหญ่มากๆนะครับผมสำหรับตัวละครกอริลลาตัวนี้นะทุกคน ผมย้ำเตือนก่อนเลยนะครับ ใครที่ชอบตัวนี้แล้วอยากจะเอาไปเล่นจริงๆเนี่ย ผมไม่แนะนำให้เอาไปเล่นจริงๆนะครับ เพราะว่าตัวมันยิงง่ายมากเลยก็ตัวใหญ่มาก ค่อนข้างที่จะเป็นเป้านิ่งเลยก็เป็นเป้าที่ยิงง่ายที่สุดในเกมแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ซึ่ง skin มันก็จะมีอยู่สาม skin ในตอนนี้นะครับ skin แรกก็จะเป็น skin ตัวนี้นะครับผมทุกคนนี่เลยนะครับ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็น skin ตัวนี้ครับ เป็นไงเฟี้ยวปะแล้ว skin ล่าสุดก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ คือผมบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่มองง่ายมากๆเลยนะครับ ง่ายแบบว่าระยะใกล้ยิงไม่เล็งมันโดนเยอะมากนะ <laughs> อันตรายจริงครับ แล้วส่วนเจ้าตัว MK9 นะครับผมโอ้โห skin ใหม่ล่าสุดของเราแบบนี้ ผมจะไม่จัดได้ยังไงล่ะใช่ปะการแต่งอาวุธของ MK9 ของผมนะครับก็จะแต่งประมาณนี้เลยนะครับผมผมก็ได้ทำการทดลองมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วแหละ แต่ว่าไม่มีเวลาว่างทำคลิปนะครับ ขออภัยเดี๋ยววันนี้เรามาจัดกันดีกว่า และ ซี พี ที่เสียไปทั้งหมดของผมเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วนะครับ ขออภัยจริงๆนะ <laughs> ตีกลมๆก็น่าจะประมาณ สาม พันห้าร้อย บาทนะครับ สามพันห้าร้อย บาทถ้วนนั่นแหละ โดยส่วนใหญ่ที่ผมเจอก็จะประมาณนี้นะครับ โอเค ถ้าคลิปนี้นะครับใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้ตั้งแต่วันนี้เนี่ยก็น่าจะเร่งทำคลิปกันแล้วนะครับผมทุกคนครับ รอติดตามจับตาแล้วก็เปิดแจ้งเตือนมือถือด้วยนะครับผมอาจจะอัพคลิปถี่มากนะทุกคน <laughs> โอเค และที่สำคัญเลยนะครับ ใครที่อยากจะเติมเกมคุ้มๆนะครับทุกคนอย่าลืมเข้าไปเติมมันได้ที่
ละหรือว่าจะเป็น
Over Top Up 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 ร้านเติมเกมที่โคตรจะคุ้มสำหรับใครที่เป็นสายเติม มีทั้งความสะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย และวิธีการเติมก็ง่ายๆตามสไตล์ครับแน่นอน วิธีที่หนึ่งทุกคนก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ทุกคนรับชมอยู่ จากนั้นก็เลือกแพ็คที่ทุกคนอยากเติม จากนั้นก็โอนเงินตามจำนวน และสุดท้ายก็ส่ง ไอ ดี ให้ทางร้านเติม แค่นี้ทุกคนก็รอ ซี พี เข้าตัวได้เลย spoil ให้นะครับ แป๊บเดียว และในตอนนี้ร้าน Over Top Up ก็มีโปรโมชั่นใหม่ เริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อย แล้วอย่างที่ทุกคนเห็นเลยครับ คุ้มกับเติมในเกมเยอะมาก และถ้าใครสนใจก็คลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย มันง่ายไหมเลยครับน้องสาว
ไปสิครับ รออะไรอ่ะ
มาบนทุกคนครับ ด่านแรกก็เป็นนุกทาวเลยนะครับผมทุกคน เฮ้ยแต่ว่าผมไม่ค่อยมั่นใจเลยว่ากับการใช้ตัวละครกอริลล่าตัวหนาเตอะอย่างเงี้ยทุกคน อันตรายมากนะครับ ผมไม่แนะนำให้ใครใช้ทั้งสิ้นนะครับถ้าจะเอามาลงแรงนะ แต่ว่าวันนี้ก็ต้อง จัดสักหน่อยนะครับ เพราะว่าเรามันของแท้ไง โอเค ส่วนตัวปืน เอ็ม เค ไนน์ นะครับ ขอแนะนำไว้ก่อนเลยว่ามันเป็นปืนสาย แอล เอ็ม จี นะครับ ไม่แนะนำให้ยิงในระยะที่แบบใกล้เกินไปนะ โดดก่อน โดดก่อน แล้วก็สไลด์ปาดไปเลย โอ้โห จะเล่น จะ โอ้โห ตัวนี้ยิงไม่โดนครับ โดนอะไรวะเนี่ย โห โอเดนว่ะ มันเป็นสาย แอล เอ็ม จี นะครับผมสำหรับ เอ็ม เค ไนน์ นะ ก็ต้องระวังเรื่องของระยะในการยิงด้วยนะครับ โอ้โห ตัวนี้จะนอนอย่างเดียวเลยวะ ใจเย็น ใจเย็น โอ้ แล้วตัวผมหนา เอ่อ เท้าผมก็ใหญ่ด้วยนะครับทุกคน สิ่งที่อันตรายที่สุด แต่ยังไงแล้ว เราก็มีเหลี่ยมเหมือนกันแหละเพื่อน โอ้โห ยิงง่ายไหมเพื่อน <laughs> ใจเย็นครับ ใจเย็นครับ ตอนนี้ปาไปสิบต่อสิบสองแล้วว่ะเพื่อนใจเย็น โอ้โห อะไรวะเนี่ย ตาแรกก็จะเล่นกันซะละ โอเคครับ ส่วนตัวแล้ว โอ้โห ผมพูดไม่ออกเลยว่ะ เล่นแล้วโหยิงได้ตัวหนึ่งเดี๋ยวก็ตุย คือผมเนี่ยไม่ค่อยจะได้เล่น เอ็ม เค ไนน์ เลยนะครับ แทบจะไม่ได้แตะเลยด้วยซ้ำ ผมคิดว่าไม่ใช่แค่ผมหรอก โอ้ย เอาเลยได้เฉยไง ใครที่ดูผมอยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นเหมือนกับผมนั่นแหละ คือไม่ค่อยได้เล่นหรอก เอ็ม เค ไนน์ มันเป็นปืนที่แบบไม่ค่อยติดตลาดเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยติดเบต้านะ แต่ว่าจะบอกว่ามันเบาไหมไม่นะครับ ไปลุยครับ สไลด์ไป <laughs> แต่ว่ากระสุนของเขาเยอะนะครับ แต่ผมก็ใช้แมกกาซีนในการลดกระสุนของเขามานั่นเองทุกคน มันเยอะไป โดนไปสองนัดครับแต่เข้าสามนัดมีสิทธิ์ตุยเด้อแต่ว่าแนะนำให้ใช้ magazine ที่ผมแนะนำนี่แหละทุกคนถ้าใครจะใช้ตามนะครับคือมันก็ เอ่อ reload เร็วขึ้นนะครับ อยู่ไหนเนี่ย เวลาซูมเลยไม่ค่อยเจอใครเนี่ย timing ผมจะเสียนะทุกคนเอาจริง นี่ไงล่ะ timing มันเสียจริงไหมล่ะเล็งอย่างนานเลยไม่มาโถเอ้ยออกมาตอนที่แบบจะฟันเราเกินเกิน เฮ้ยโอ้โหแล้วใครมานอนตรงนี้แล้วใครมาอยู่ข้างบนโอ้โหมันแรงจริงนะทุกคนและ snipe ยิงผมไม่ได้หรอกเพราะว่าตัวกระตุกมันถูกยิงมันเยอะเกินนะครับ โอ้โหลั่นเอาแบบว่ากระตุกจัด เฮ้ย ดีดีนะ hit mark โอ้โหสุดยอดนะครับเฮ้ยแล้วผมตัวโตขนาดนี้เพื่อนยังยิงผม hit mark อยู่ปะเนี่ย <laughs> ตัวผมใหญ่มากเลยนะไปครับสามสิบต่อยี่สิบเจ็ดนะครับผมก็ยังไม่ชัวร์นะครับว่าเราจะชนะหรือเปล่าทุกคนต้องใจเย็นๆนะครับของอย่างนี้ มาเปล่า โอเคเพื่อนเราทะลุไปแล้วนะจะไม่เจอแล้ว last shot ไปหนึ่งทีโอ้โหแจมเลยครับขวาหรือซ้าย โอเคขออยู่ตรงนี้ก่อนแล้วกันเฮ้ยรถจะระเบิด ไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวรถระเบิดฮะ เฮ้ยขวามือป่ะเพื่อนโดนไปขอนอนได้ป่ะจื๊บ เอาดิครับผมเอ้ย อุ้ยตัวนี้มันปาดเป็นเร็วเฮ้ยแล้วมาอย่างนี้ขอนอนยิงได้ป่ะล่ะ <laughs> ปาดเขาให้ปาดเขาให้เฮ้ยมันแรงนะเนี่ยทำไปเล่นไปแต่ว่าก็ต้องดักนิดนึงนะครับ เฮ้ยแรงจริงว่ะทุกคน โอเคขอแอบตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับตั้งจิตตั้งใจสงบนิ่ง ตั้งจิตตั้งใจสงบนิ่งขอเล็งข้างบนรอแล้วกันทุกคน มาแน่วะเพราะว่าเสียงแบบเสียงแบบนี้คือชั้นสองนะครับ มาแน่นอน โอ้โห เล็งอย่างนานคือเล็งอย่างนานแล้ว timing คือแบบแย่มากจังหวะผมหันไปอีก อี timing นี่มันพูดไม่ได้หรอกทุกคนบ่นไปก็เท่านั้นแหละ timing ก็คือ timing ครับเสียสละไปไม่ออกมาแน่นอนแต่ก็ทำลาย trophy ครับ โอเคเพื่อนเราเก็บแล้วสวยเลยเฮ้ยเมื่อกี้เราแบบปาดไปเยอะมาทุกคนแต้มแบบนำกระฉูดครับตอนนี้ผมไม่ค่อยมั่นใจกับข้างบนอีกแหละแต่ว่าเสียงอยู่ข้างล่างแต่ว่า ลอง timing ตัวเองหน่อย โอเคไม่เจอนะ โอเคน่าจะไม่มาแล้วแหละปาดเลยแล้วกันโอ้โหเห็นปะข้างบนยังมาอยู่เลยดีนะผมปาดออกมาทันก่อนเอ้ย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 ปื๊ดเขาให้ โอ้โหไม่น่าไหว เลือดยังไม่รีฮะโดน เอ็ม จี สี่สิบสอง ไปแบบนี้แต่ว่าตอนนี้ห้าสิบเจ็ดไปแล้วน่าจะ win แบบชิวๆทุกคน เอ้ย โอ้ยโดนไปสองนัดโอเคสวยครับแต่ว่าโดนช่วงขานะครับผมแต่ก็น่าจะกระอักอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยขวามือ ทันปะเนี่ยตัวสุดท้ายโอ้โหไม่ทันครับโอเค เดี๋ยวมาดูว่า เอ็ม วี พี จะเป็นยังไงครับตัวเราหนาเตอหรือเปล่าโอ้โหเป็นไง โคตรสุดนะครับนี่คือ M เอ่อเขาเรียกว่ายังไงอะ MK9 ที่เป็นกระบอกที่ใหญ่มากนะแต่พอตัวนี้ถือนี่คือแบบกระบอกเล็กไปเลยอะทุกคน สิบหก คิวในตาแรกโอเคไหวอยู่โอเคทุกคนลุยต่อเลยดีกว่านะครับ let's go มาครับผมเฮ้ยด่านในตำนานบอกเลยว่าผมโดนยับแน่ด่านนี้มันแบบค่อนข้างที่จะไอเห็นตัวก็ได้ชัดมากนะครับมุมหลบมุมดักมันค่อนข้างน้อยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแบบเผชิญหน้ากันตลอดเลยนะแต่ว่าอย่าไปกลัวครับตัวใหญ่ เอช พี เยอะกว่าเว้ย <laughs> ไม่เกี่ยวนะครับมือใหม่ใครที่ดูคลิปนี้ ขอหน่อยได้ปะล่ะโหย มือบอมบอกเลยว่ามือบอมได้ไปหนึ่งคิวสำหรับบอมนะครับปลอดภัยครับไปดีกว่า อึ๊บ เอาดิเอา assist เฉยโอ้โหโดนระเบิดครับโอ้โหแล้วดู timing ผมจะได้ kill ใครไหมเนี่ย เอาหลังก่อนแล้วกันเอาหลังก่อน เอา โดนระเบิดตัวเองปะนะ งงดิ อุ้ย เอาปะล่ะเอาแล้วยังจะมาอีกเหรอ โอเคสวยครับ เฮ้ย ไอ้ ไอ้หลบก่อนโอ้โห เออโอ้โหเฮ้ยแต่ว่ากอริลลานี่เขาก็มีหางอยู่นะทุกคน แต่ส่วนใหญ่ผมดูหนังหรืออะไรเหมือนกอริลลาไม่มีหางวะ <laughs> อะไรวะเนี่ยผมก็ไม่มีความรู้ เรื่องแบบกอริลลาด้วยดิต้องมี หรือเปล่าวะ มีป่ะแนน กอริลลามีหางวะ ฮะ กอริลลาไม่มีหางเหรอ
มี
อ๋อมีมีโอเค ไปครับลุยกันต่อลุยกันต่อ ซื้อเขาให้ โอ้โหมัวแต่พูดกอริลลามีหางไม่มีหางนั่นแหละผม <laughs> เฮ้ยแต่ชุดมันไม่มีหางไงผมก็เลยคิดว่ามันไม่มีหางทุกคน โอ้โหขาดเม็ดเดียวลงมาใจไปแล้ว โอ้โหไม่ไหวครับตัวใหญ่เกินตัวใหญ่แต่ใจสู้ครับผมเปิดก่อนแล้ววัดเลยปะล่ะไม่เจอว่ะทุกคน โอ้โหขาดเม็ดเดียว ขวามือว่าโอ้ยโอ้โหเนี่ย timing ผมโอ้โหแล้ว โดนทุกอย่างที่เป็น accessory ของเขาครับ จะรู้อะไปยืนกลางดงบอมมาเมื่อกี้มาผมต้องเอาจริงเดี๋ยวละโฟกัสครับทุกคนโฟกัสครับ เฮ้ยเพื่อน ไม่ดูอะไรเลยขอปาดแล้วก็แชร์แวบไปได้ปะแชร์แวบแชร์แวบไปได้ปะล่ะ เอาละผมมาอยู่จุดนี้ได้แล้วผมสบายแล้วทุกคน คือผมสบายแล้วแก โอเค reload ก่อนแล้วกันนะครับยี่สิบสี่นัดมันไม่พอสำหรับปืนนี้ โอเคซ้ายมือครับ จะวัดอีกแล้วเหรอ โอ้สามนัดนะระยะนี้บอกเลยเอ้ยเราโดดมาอย่างนี้เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะมีอีกตัวนึง โอ้โหสามสิบไปก่อนว่ะโอ้โหแล้วพลิกเกมได้ฮะตอนนี้โอ้แต่ว่าตานี้อ่าราวแรกยิงไปไปไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่วะทุกคนเก้าคิวเอง ป๊าบเขาให้ โอ้โหดูระเบิดนะฮะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอ้า อะไร เฮ้ย อุ้ยนัดเดียว ขอให้มาเออสวยครับใส่กันระเบิดมามันมีประโยชน์แบบนี้นี่เองครับ ฟ้าพอให้ วัดปะล่ะเอาแบบตรงตัวไปดิ ชอบเลยฮะช็อตนี้แล้วก็ hunter โดนไปอีกทีหนึ่งฟื้นพอให้ จึ๊บเหมือนเสียงจะอยู่โอ้โหเรียบร้อยครับ timing มันแย่มากเลยโอ้โหจังหวะแบบเพื่อนเขาปา trophy มาโดนผมพอดีเลยไหมปา trophy ไม่ใช่ ปาเทอร์ไมต์มาโดนผมพอดีเลยแต่ว่า ขอ accessory บ้างได้ปะล่ะนายมีเราก็มีอ่ะเพื่อนระเบิดไปอุ้ยโอ้โห timing ผมดีไงรอบนี้ <laughs> แต่มันก็แย่อยู่ดีครับแต่ว่าเราก็ปาระเบิดได้ครับปะ แต้มนำอีกแล้วครับ ก็ชิลอยู่ทุกคนไต่ rank ช่วงนี้เพราะว่าวันแรกวันที่สองผมก็ยังไม่ได้ไต่ rank เลยทุกคน มัวแต่จัดสเปคคอมอยู่นั่นแหละ อยากได้สเปคคอมใหม่ครับทุกคนรอรับชมได้เลย อย่าพยายามที่จะ workflow ของผมมันดีๆหน่อยทำงานแบบว่าไหลลื่นนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมก็พยายามที่จะ หาเงินอ่า up scale การทำคลิปให้ชัดมากขึ้นแล้วก็ลื่นไหลมากขึ้นนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้รับชมแบบ ลื่นตาแตกนะครับ แต่ว่าจำเป็นไหมก็อาจจะไม่จำเป็นสำหรับ caster แต่ว่าจำเป็นสำหรับคนดูอ่ะเออคนดูเขาอยากดูแบบว่าชัดๆไงใช่ปะล่ะ อืด โอ้โหเรียบร้อย โดนไปสองนัดครับแต่ถ้าโดนอีกนัดหนึ่งนี่คือเดี้ยงอ่ะ สี่สิบเก้าต่อสามสิบห้าว่ะทุกคนสบายเลยอะช็อตเนี้ย เฮ้ย เออสวยอุ้ยหูบนว่ะปาระเบิดเขาให้แล้วป้อมเขาให้ไม่มีไหลขวาดีกว่านะครับขออยู่ในจุดที่ได้เปรียบก่อนแล้วกัน ไม่เจอว่ะทุกคนแอบลึกหมดเลยว่ะตอนเนี้ย เฮ้ย โอ้ยผมยิงไม่โดนนะนะโอ้โหผมนึกว่าผมจะไปไปซะแล้ว แต่ว่า แอล เอ็ม จี มันมีข้อดีตรงที่ว่าถ้าเราสวนกับ sniper มันก็จะแบบนี้ไงคือแบบตัวกระตุกของเขามันจะเยอะนะครับและโอ้โห ถ้าไม่โอ้โหถ้าไม่มีการระเบิดได้เรียบร้อยแล้วนะเมื่อกี้โอ้โหตัวสุดท้ายทุกคนเอาไงดีวะตัวสุดท้ายตัวสุดท้าย โอ้โหเรียบร้อยไม่ทัน โอเคไม่เป็นไรครับ แต่ว่าน่าจะ เอ็ม วี พี อยู่แหละเพราะว่าคิวเยอะอยู่นะโอเคแจมเลยโอ้โหกอริลล่าของเรา สมแล้วที่ผมซ้อมมา <laughs> ถ้าไม่ซ้อมกับ เอ็ม เค ทู กับตัวละครนี้ผมคิดว่าผมน่าจะไปไม่รอดว่ะ ดูหน่อยดียี่สิบเอ็ดโอเคสวยครับยี่สิบเอ็ดก็ถือว่าแจ่มเลยสำหรับ เอ็ม เค ทู ที่ MK ไนน์ ดิไม่ใช่ เอ็ม เค ทู สำหรับ MK ไนน์ ที่ผมไม่เคยที่จะได้ใช้มันเลย แจ่มเลยวะโอเคผมทุกคนครับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับขอบคุณมากเลยที่รับชมจนจบนะครับยังไงใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับผมก็แค่ทุกคนกดไลค์กด sub นะครับแค่นี้ก็เป็นกำลังใจให้ผมแบบล้นเหลือแล้วนะครับผมทุกคนแต่ก็ช่วงนี้วันนี้ก็น่าจะมี live stream นะครับใครที่อยากจะรับชมไลฟ์สดหรือว่าติดตามไลฟ์สดนะครับช่วงนี้ก็เปิดแจ้งเตือนไปด้วยนะครับเวลาผมไลฟ์สดทุกคนก็จะได้เห็นนะวันนี้เดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับสำหรับการไลฟ์สดนะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ